1 2 3 4 ลงไม่ทัน นี่คือจุดอ่อนของเขานะ
Audio Jungle.
คิมปันกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ มารับงานได้ไม่นาน แต่ก็มีเกมให้เราชมมีเกมให้เราศึกษา วิธีการเล่นของเขา เขาจะมาปรับเปลี่ยน มาเลเซียไปมากน้อยขนาดไหน วิธีการเล่นเป็นยังไงขนาดเล่นเกมรุก pressing ไหมที่ผมเกริ่นไว้วันนี้ผมจะมาแกะให้เพื่อนฟัง อ่ะมาเลเซียครับมา line up อันนี้คือเป็น line up สำรองสำรองอันนี้สำรองอันนี้สำรองนี่ตัวจริง ก็ประมาณนี้เลยครับผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนี่คือโฉมหน้าของผู้เล่น11คนแรกที่ผมคาดว่าจะลงเล่นกับเราวันเนี้ย คาดว่าผิดไม่เกิน2ตำแหน่ง1หรือ2ตำแหน่งและวิธีการเล่นก็จะไม่ปรับเปลี่ยนมาก อ่ะมาชมกันครับ อ่ะผมตัดมาในหัวข้อที่ มาเลเซีย เริ่มเล่นเกมรุกหรือฝ่ายครอบครองบอลให้เพื่อนๆดูนะฮะเขาเล่นระบบ 4-3-3 ผมไปผมไม่หยุดนะเวลาเนี่ยฮะเห็นตัวที่วิ่งออกไปริมเส้นที่รับบอลตัวนี้อันนี้คือมิดฟิลด์ตัวรุก ด้านซ้าย แล้วก็โคบินอ่อนขึ้นไปข้างบนนะจะเป็นแบบนี้แล้วเขาก็ขึ้นไม่ได้เขาจะเปลี่ยนมาฝั่งนี้ ตัวเซนเตอร์ของเขาจะใช้การโจมตีบอลยาวล้วนๆนะฮะ ยาวล้วนๆวางไปให้ใครครับ ส่วนมากจะเป็น diagonal วางไปให้โคบินอ่อนริมเส้น แล้วก็ใช้ปริมาณผู้เล่นขึ้นไป เล่น counter pressing กัน การลำเลียงบอลในแนวลึก ลูกสั้นจากพื้นจากแดน1สู่แดน2น้อยมาก แล้วก็ทำได้ไม่ดี การโจมตีจะโจมตีทางด้านข้างเป็นหลัก ด้านข้างเป็นหลักด้านข้างเป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวนี่โคบินอ่องโคบินอ่องคือง่ายเป็นเกมรุกเล่นปีกตลอดเลย เนี่ยฮะ เขาจะนะวิ่งออกไปหนึ่งคนแล้วจะเป็นแบบนี้ทั้งเกมมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วโคบินอ่องขึ้นไปข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยก็จะได้บอลเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุกลงไปรับบอลแล้วโคบินอ่องจะขึ้นไปข้างบน นะครับอ่ะก็เซตกลับมาอันนี้คือภาพเดิมภาพใหม่นะฮะไม่ได้ภาพเดิมมาที่เซนเตอร์ตัวนี้จะออกบอลแบบไหนบ้างครับเพื่อนๆดูภาพนี้นะ ดูปริมาณผู้เล่นที่ลงมา support น้อยมากนะครับเพราะว่าทุกคนจะดันไปข้างบนหมด ดันไปข้างบนหมดแล้วก็ใช้วิธี long ball long ball diagonal ทะแยงหรือเส้นตรงก็แล้วแต่คนที่ long ball ก็คือเซนเตอร์2คนที่เพื่อนเห็นด้านล่างเนี่ย นี่แหละ เกือบทั้งเกมครับ นี่พอเขาเล่นลูกสั้นบางครั้งถ้าถูกคู่ต่อสู้มาบีบเซนเตอร์ไม่สามารถวางบอลยาวได้ เขาต้องจ่ายบอลสั้นอันนี้คือจุดบอดของเขานะฮะถ้าเขาจ่ายบอลสั้นเขาจะถูกตัดได้เกือบทุกครั้งเพราะอะไรครับเพราะปริมาณผู้เล่นของเขาดันขึ้นไปข้างบนหมดตัวมา support ตรงกลางสนามไม่มีเลย เรารู้ได้ครับว่าเราจะเล่นเขาแบบไหนเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังดูไปต่อครับ โดนตัดตลอดฮะโดนตัดตลอดถ้าจ่ายสั้นมีปัญหาเซนเตอร์คู่นี้นะครับแต่จังหวะ transition ก็ถือว่าเร็ว transition ก็ถือว่าเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะผมตัดมาเนี่ยเวลาเขาบิ้วเกมก็เซนเตอร์สองคนเล่นกัน นะอันนั้นวิ่งออกไหมวิ่งออกไหมวิ่งออกอีกแล้วเห็นไหมนี่คนละช็อตนะโคบินอองขึ้นไปรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะโจมตีแบบไหนเขาเล่นได้ไหมไม่ได้กลับมาที่ใครครับกลับมาที่เซนเตอร์เซนเตอร์ทำไงครับวางบอลยาวครับปังไปตรงไหนครับโคบินอองหรือทะแยง อันนี้ เรารู้แล้วนะเล่นแบบนี้เกิดทั้งเกม นะเรารู้แล้วนะเราเริ่มรู้นะเราเริ่มรู้แล้วก็เข้ามาอาศัยเลยครับ มาอาศัยในเรื่องของการ เพิ่มปริมาณผู้เล่นแดนบนเอาวางบอลยาวอีกแล้ว สรุปบอลยาวล้วนๆตรงกลาง ตรงกลางไม่มีปริมาณผู้เล่นอยู่เลยมาดูนี่ต่อ เซตมาปุ๊บเซนเตอร์ เบอร์14ไม่สี่ตัวรับโคบินอองเติมแล้วโคบินอองวิ่งไปแล้วโคบินอองสะดุด วางบอลยาว เท่านั้นฮะ วางบอลยาวล้วนๆฮะ เซตใหม่ นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเราคือ ต้องรู้แล้ววิธีการเล่นของเขาเบอร์21ให้เซนเตอร์ตัวนี้ลงมาอีกแล้ว เห็นไหมฮะและโคบินอ่องก็อยู่ข้างบนอันนี้คือคนละภาพนะครับแต่ที่ผมมาให้เพื่อนดูเนี่ยตัดมาเนี่ย เกือบ10ช็อตเนี่ยเล่นเหมือนกันทุกช็อตและปริมาณผู้เล่นตรงกลางสนามไม่มีเลยเห็นไหมฮะ และเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ต้องการเล่นสั้นเขาจะเล่นอะไร เขาจะเล่น ไอตัวนี้จับบอลทำไงดูปริมาณผู้เล่นตรงกลางสนามมีไหมฮะไม่มีเลยนะฮะแล้วทุกคนกำลังจะวิ่งไปข้างบนแล้วก็วางบอลยาวนะฮะก็จะวางบอลยาว ยืนนะ วางบอลยาวแต่ถ้ามาบีบทันแล้ววางบอลสั้นชนะเลย เล่นไม่ยากครับเล่นกับมาเลเซียที่เล่นไม่ยากวางบอลยาว แล้วก็ไปแต่ลูกนี้เขาได้ประตูนะ ลูกนี้เขาได้ประตู แล้วก็ใช้ counter pressing ระวังให้ดีนะฮะใช้ counter pressing ลุม ทำไมเขาใช้ counter pressing เห็นไหมฮะ เขาวางบอลยาวไปตรงไหนแล้วก็วิ่งเข้ามาลุมคล้ายๆกับปาร์คฮังซอในชุดในยุคที่ทำเวียดนามอยู่พักหนึ่งเล่นคล้ายๆกันระดับหนึ่ง นะครับ เนี่ย แล้วก็เข้ามา อาศัยความเสี่ยงอันนี้เขาได้จุดโทษ ผมไปว่าไม่ต้องดูเราจุดโทษดูวิธีการเล่นเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหม โคบินอองอยู่ข้างบนแล้วทุกคนพุ่งเล่นได้ไหมโคบินอองเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นเล่นได้เล่นนะฮะเล่นได้เล่น เล่นไม่ได้กลับมาแล้วก็วางบอลยาว อีกอย่างนึงคือลูกการทุ่มไกลนะฮะระวังให้ดีโคบินออง ทุ่มไกลดีมาก อันนี้กองหลังเราตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ละ ก็ต้องดูให้ดีเขามีการทุ่มไกลตลอดโคบินอ่อง ทุ่มไกลนะทุ่มไกล ทุ่มไกลนะครับ นะครับทุ่มไกลนะ ทุ่มไกล ก็อีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้เขา มีจุดเด่นในการป้องในเรื่องการเล่นเกมรุกนะครับ บอลเขาไม่สวยงามแล้วไม่สวยงามแล้วตุ้มตั้งตุ้มตั้งใส่อย่างเดียวเอาคืนมาเหมือนเดิมเบอร์สองเบอร์สองจะไม่ค่อยเติมนะฮะโคเป็นอ่องจะเติมอาจจะโยนไหมจะโยนไหมตรงกลางไม่ต้องกลัวครับ เห็นไหมตรงกลางเขาน้อยมากตรงกลางเขาน้อยมากนะ เห็นไหมตรงกลางไอ้ตัวเนี้ยมิดฟิลด์ตัวรุกลงมาตัวที่มีสิวค้ำๆตรงกลางคือมิดฟิลด์ตัวรับ โคเป็นอ่องขึ้นไปแล้วทำไงดี ยังไม่โยนยังไม่เข้าจุดนะเบอร์21ทำไงโยนไหมโยนไหม โยนเนี่ยเตะเวียงไปแล้วด้านนู้น เท่านี้ครับ diagonal ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะครับ นี่คือวิธีการโจมตีของเขา เกมรับของเขาไม่ได้ pressing อะไรดุดันมากไม่ได้ pressing อะไรดุดันมาก น่าจะเล่นง่ายครับ ครับ น่าจะเล่นง่ายน่าจะเล่นง่ายน่าจะง่ายกว่าเนี่ยดูนะฮะคือทั้งนี่ผมตัดมาแค่ครึ่งเดียวนะแต่จริงๆเนี่ยแบบทั้งเกมอ่ะเอาไงต่อ อย่างที่ผมบอก ถ้าเขาไม่วางบอลยาว เขาจะเซตกลับให้อีกฝั่งหนึ่งแต่ถ้าเขาวางบอลยาวไม่ได้เขาเล่นบอลสั้นถ้าเราบีบให้เขาให้เซนเตอร์ตัวนี้ออกบอลสั้น และประกันได้ ยิงเป็นโหล ขอโทษนะฮะอาจจะใช้คำเยอะเกินไปต้องขอถอนคำพูดถ้าเราบีบให้เขาจ่ายบอลสั้นได้ เราจะชนะเขาเพราะอะไรครับ เพราะตัว support ตรงกลางสนามเขาไม่มีเขาน้อยมากเนี่ย ส่งก็ไม่มีประสิทธิภาพทางด้านขวาไม่มีประสิทธิภาพครับ ไม่มีประสิทธิภาพทางด้านขวาลูกไม่มีลูกเลียดเอาชนะได้เลยนะฮะไม่มีลูกเลียดเอาชนะได้เลย นะครับ น่ะดู อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้น TACTIC บอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะเล่นกับเขายังไงล่ะเราเห็นเขาเล่นแบบนี้แล้วอ่ะเราจะเล่นกับเขายังไงดูดิฮะตรงกลางสนามเพื่อนๆดูตรงกลางสนามมีคนไหมไม่มีคนครับ เพราะเขาทำไมครับเพราะเขาไม่เล่นแดน2 1ข้าม3เลยเห็นไหมฮะตอนนี้ในจอภาพมีอยู่4คน ข้างบนจะต้องมีกี่คนครับ ในจอภาพมี4คนข้างบนต้องมี6คน6คนมีใครบ้าง6คนก็จะเป็นแบ็กซ้ายขวา แล้วก็หน้าอีก3ตัวมีฟิลตูลูอีกตัวหนึ่ง6คนดูภาพ ไม่เล่นละแบ็กกลางไม่เล่นละกูไม่เล่นละกูวางแล้ว ปึ๊บ ดูภาพนี้ อยู่นะ เห็นไหมฮะ6 คนไหม6 ถึง 7 คนยืนเป็นหน้ากระดานเลยขอโทษนะ นี่ยืนป้องกันหรืออะไรเนี่ย นี่หรืออะไรเนี่ย เห็นไหมฮะ6 คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 คนแบ็กซ้ายขวากี่คนครับ2 คนแล้วก็ทำไมครับ ตัวรุกหุบเข้ามาอีก4 คนนี่คือฟุตบอลของเขา ทั้งเกมนะฮะทั้งเกม แล้วก็ใช้การโจมตีเร็วแล้วก็ใช้ counter pressing transition แย่งทะลุทะลวงดุดันบีบใส่โจมตีไม่สวยงาม เท่านี้ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่มันทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ tactic board ทำงาน มาเลเซียอ่ะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมาเลเซียสีแดง อันนี้เห็นภาพนะมาเลเซีย433นี่433มาเลเซียสีแดงฮะใครที่เข้ามาใหม่นะ ผมจะให้ฟังมาเลเซียสีแดงขณะเล่นเกมรุก เขาจะเล่นแบบนี้4 3 3 4 3 3เวลาเล่นเกมรุกเขาจะใช้เซนเตอร์2คนนี้ครับทำการเซตบอล3คนนี้ถ้าเป็นเซนเตอร์2คนนี้เซตบอลขณะเล่นเกมรุกปุ๊บอันนี้ครับโคบินออง โคบินออง ขึ้นเลยครับแต่ก่อนที่โคบินอองจะขึ้นก็ทำไมครับ นี่หุบเข้ามา ดึงพื้นที่เข้ามา นี่ค้างแบบนี้ ค้างแบบนี้ปีกเบอร์12ค้างแบบนี้ เขาไม่ได้หุบค้างแบบนี้ หุบเข้ามาหุบเข้ามา แล้วก็โคบินอองเติม เป็น1 2 3 4นะ แล้วเขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกตัวนี้ หมายเลข14ลงไปเป็นแบ็กซ้าย ทั้งเกม เห็นไหมฮะว่า ข้างบนเยอะ ตรงกลางยังมีอยู่3แต่ตอนนี้ตรงกลางออกไป1แล้วตรงกลางเหลือแค่2คือมิดฟิลด์ตัวรับ กับ ซาฟาวีลาซิส มันเล่นมิดฟิลด์ตัวนี้ เห็นไหมเริ่มดูนะเขาเริ่ม TACTIC พอมานี่ปุ๊บเขาเริ่มถ้าเราไม่บีบ เราไม่ไล่เรา compact อยู่ตรงนี้หรือคู่ต่อสู้ compact นี้เขาก็จะเซตไปเซตมาช่วงที่เขาเซตเขาก็จะเช็คข้างบนว่าคนครบยัง ขึ้นครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พอขึ้นแบบนี้ป้ายปุ๊บแล้วทำไมครับแล้วไม่บีบ ตรงนี้วางครับ แล้วก็เข้าไปลุมครับ เติมครับประมาณแบบนี้นี่คือวิธีการเล่นของเขา ถ้ามาแบบนี้อ่ะ มาแบบนี้อ่ะเข้าปึ้งมานี่ถ้าไม่เข้าก็ส่งให้ตรงนี้ครับ บอลจะโจมตีทางโคบินออง แต่ถ้าเราฆ่าถ้าเขาเข้าถ้าเข้าปังเขาก็ทำไมครับเขาจะเซตกลับ เซตกลับแล้วถ้าไม่มีใครเข้าเขาทำไมครับเขาก็จะโยนมานี่ครับ ถ้าตัวนี้โยนโดนปิดตรงนู้นว่างเขาก็จะโยนไปทางนี้ครับ ไม่ได้ยังไงครับเขาก็เซตมานี่ครับถ้าเข้า ถ้าไม่เข้า เขาก็ทำไมครับเขาก็โยนครับ ถ้ารู้โยนไม่ได้เขาก็โยนตัวนี้ครับเท่านี้ ทีเนี้ยเราจะปล่อยให้เขาโยน แล้วก็วัดดวง เราอาจจะมีกองหลังที่ไม่สูงใหญ่มากเนาะ มีพรรษาสูงหน่อยมีกฤษดากาแมนก็ไม่สูงนะก็วิเคราะห์ให้ดี ประมาณแบบนี้แต่ถ้าเขาโยนเขาจะเก็บบอลได้ เขาก็จะทำไมครับเขาก็จะ โจมตีเร็ว เราโดยใช้ไอ้5 คนนะลุม4 คนประมาณแบบนี้แล้วก็เติมขึ้นมา แต่ผมว่าโอกาสมันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เขาไม่ได้ดังนั้นกำลังจะบอกว่าเขาจะไม่โยน สุ่ม4สุ่ม5ถ้าดูแล้ว โอกาสไม่ได้เปรียบเขาก็ไม่โยน เขาก็ไม่โยนนะครับเขาก็ไม่โยนเพราะจะโยนไปปุ๊บโยนไปโดนตัดได้มันจะทำไมครับมีความเสี่ยงอ่ะแล้วถ้าเราจะไม่ให้เขาโยนล่ะก็ อย่างที่เห็นที่ผมที่ดูคลิปใครที่มาข้างต้นถ้าเราบีบ บีบ จนเขา ยาวไม่ได้เขาเล่นสั้นถ้าเล่นสั้นเนี่ยเขาจะหลุดเพราะไอ้เนี่ย จะโดนเราลุมแบบนี้เราตัดได้ทีนี้ก็น้ำบานเป็นไงเพราะ1 2 3 4ลงไม่ทัน นี่คือจุดอ่อนของเขานะสำหรับผมจุดอ่อนของเขา
เรื่องของปัญหาฉี่นี่ครับมันเกิดขึ้นกับผู้ชายไทยนะครับโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดังนั้นนะครับ การที่มีปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้เวลามันยืดยาวไปมันอาจจะทำให้เกิดอาการเรื้อรังได้บางครั้งอาจจะทำให้อาการหนักขึ้นเรื่อยๆจะแก้ไขลำบากมันทำให้การใช้ชีวิตประจำวันไม่ปกติไม่โปร่งและผมก็ได้ทราบเรื่องราวนี้จากเพื่อนๆผมอีกฝั่งนึงว่า มีปัญหาฉี่สะดุดฉี่เล็ดฉี่ขัดปวดหน่วงเวลาฉี่ ถ้ามีปัญหาเรื่องฉี่เนี่ยผมเลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เพื่อนผมครับ และเมื่อเพื่อนผมลองใช้แล้วทุกคนบอกว่าดีมากปัญหาในเรื่องของการฉี่ต่างๆในเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากต่างๆดีขึ้นครับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ดีขึ้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่อมลูกหมากครับแอดโพสครับของแอดเทวดาและผมก็เริ่มรับประทานแล้วไม่มีอาการนะครับถึงแม้ว่าผมจะยังไม่มีอาการรวมถึงเพื่อนๆผมที่รับประทานไปทุกคนหายแล้วก็กลับมาปกติได้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจหรือติดต่อ inbox สอบถามได้ที่แอดมินเพจได้เลยครับผมรับประกันครับว่าสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ต่อมลูกหมากต้องแอดโพสครับเท่านั้นครับ